เคล็ดลับของพี่หอมในการเลือกความรักยังไงบ้างคะ
เอาที่ชอบก่อนต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
เอาที่ชอบก่อน อืม
ถ้าใครคนหนึ่งมีสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วเรารับไม่ได้ อย่าไปเสียเวลา เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดคบกันไปเนี่ย คุณก็จะรู้สึกทำไมชีวิตอยู่แล้วมันไม่มีความสุข ถ้าเกิดเขาไม่ยอมเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ก็จะให้ให้ตัวเองอะชัดเจนก่อนว่าชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
อืม
ค่ะ
อย่างพี่หอมเองแบบว่าความรักทำให้เราเปลี่ยนสเปคบ้างไหมคะที่ผ่านมา
แล้ว
เอ่อต้องบอกว่าจากการมีลูกมากกว่าค่ะ ที่ทำให้เราเปลี่ยนเป็นเป็นอีกคนหนึ่ง ก็มีความรู้สึกเอ่อในการเลือก ไม่ใช่เลือกอ๋อค้นพบมากกว่าเหมือนเหมือนหอมได้คุยกับครูเงาะเรื่องการเลือกชีวิตคู่มากกว่าแล้วแล้วทำให้หอมค้นพบว่าจริงๆแล้วคนที่ชัดเจนควรเป็นเป็นหอมก่อน
อืม อืม
แล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะอ่ารับใครเข้ามาอยู่ในชีวิต หรือเราควรไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของใครอะไรเงี้ยรู้จักตัวเองก่อนค่ะ
เรียกว่าเรียน
เหมือนเราจะมาโฟกัสอะไรก่อนตรงนี้หรืออะไรยังไงคะ
โฟกัสตรงไหนนะ
หมายถึงว่าเราเรา
<laughs> แต่ความอ่า
รูปลักษณ์ก่อนหรือว่ายังไงดี
จะโฟกัสที่แบบ
อ๋อ
ลูกก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อลูกเป็นที่หนึ่งเลยค่ะตอนนี้
ยค่ะ อืม
คือใครสักคนที่ที่เข้ามาก็ต้องไม่รังเกียจเราที่เรามีลูก เพราะว่าหอมไม่ใช่คนเดียว ถ้าวันนี้คุณจะคบไปจีบคนอื่นที่เด็กกว่าดีกว่าเนี่ยเขาอาจจะมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่วันนี้หอมมามีสองสตาร์ทที่สองแล้วก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่เออรับได้ไหมแล้วก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับกับเราได้ไหมวันนี้หอมไม่ใช่หอมคนเดียวจะมีหอมกับปกป้องค่ะ
อืม อืมจะเรียกว่าปลงเรื่องความรักได้ไหมครับพี่หอม
เข้าใจมากขึ้นดีกว่าเออแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ตามหาเป็นเป็น
อืมเข้าใจ
number one อีกแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ถึงขั้นกลายเป็นแบบว่าเลเวลมากขึ้นด้วยไหมคะในการเลือกเลือกมากขึ้นใช่
เลือกงี้ใช่ไหมคะ ก็มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมากขึ้นแล้วอะค่ะไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่เราแบบถ้าถ้าเราต้องการอะไรมากๆอะเราจะเป็นคนเดินตามหาออกไปตามหาแล้วเราจะรู้สึกว่าเอออันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แต่ณวันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้แล้วไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเป็นอันดับต้นๆแล้วฉะนั้นถ้าเกิดเข้ามาหรือหรือเจอที่ใช่แปลว่าเขาเข้ามาเสริมเรานะเป็นแบตเตอรี่ให้กับเรานะเวลาเจอกันแล้วก็เหมือนชาร์จแบตเตอรี่มีพลังงานให้แก่กันค่ะ
อืม
คล้ายๆเหมือนตายด้านไหมคะ
เหมือนกับความรักครั้งล่าสุดมันก็เลยแบบไม่ใช่ใช่ไหมคะที่เพิ่งจบไปพักใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ความรักครั้งล่าสุดคือใช่มากแต่ว่าอะไรก็ตามที่เราอยากได้ดีมากๆต้องถามตัวเองว่าตัวเราดีพอไหมบังเอิญว่าตัวเราอะดีไม่พอเขาแต่ไม่ถึงเขาก็
อืม
อืม
กลายเป็นแบบว่าเราไม่ใช่คนที่เหมาะสมสำหรับเขามันก็สอนตัวเราอีกอย่างนึงนะมันมันก็ทำให้หอมเสียความมั่นใจไปอย่างนึงว่าไอ้ที่เราเข้าใจว่าเอ้ยเราดีพอเราดีพออ๋อถ้าเราเจอที่ดีกว่าเราเราก็ยังไม่ดีพอเหมือนกันนะ
เราเป็นคนถอยเหรอครับพี่พี่หอมหรือยังไง
เขาค่ะ
เขาถอย
แต่ว่าคุยกันแบบผู้ใหญ่เลยคือด้วยความที่เขาไม่ใช่คนไทยอะเนาะ
อืม อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากที่เขาจะมาอยู่ที่นี่ก็เลยคุยเขาก็ไม่รู้สึกว่าหอมมาเป็นบ้านสำหรับเขาเหมือนกันเหมือนช่วงระยะโควิดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาต้องรีบเรียนรู้เราอะเวลาไม่พอที่หอมจะเปลี่ยนตัวเองหรือพัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อเขา
อืม
เสียดายไหมคะ
เสียดายมากค่ะรู้สึกว่า เออเราทำได้ดีกว่านี้แต่เราเราเลือกที่ไม่ทำแล้วตอนนี้มันมันสายไปแล้ว
คือจริงๆเขาขอให้พี่หอมเปลี่ยนตัวเองหรือว่าไปกับเขาหรือนู่นนี่นะคือเขามีการขอเราณส่วนนี้เหมือนกัน
ไม่ไม่ขอคือเขาดู <laughs> เขาดูว่าเออถ้าเกิดเขาจะตัดสินใจอยู่เมืองไทยเนี่ย เราให้ความอบอุ่นให้เขารู้สึกเหมือนบ้านหรือเปล่า
อืม
เราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยเพราะเรารู้สึกว่าอ่ะเรามีเขาอยู่ข้างๆแล้วมันก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นของตายไม่ได้ดูแลวันๆฉันก็เล่นโทรศัพท์วันๆฉันก็ไลฟ์ขายของแต่เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยช่วงเวลาที่เราอยู่กับเขามันมันมีค่านะแล้วเขาอาจอาจจะไปแล้วนะเพราะเขาก็บอกแล้วเขาอยู่เมืองไทยไม่นานนะเรากลับทำให้ช่วงเวลาเนี้ยมันไม่ได้ ได้มีคุณค่ามากพออะไรเงี้ยก็เป็นบทเรียนสำหรับตัวเอง
ณ ณวันนี้คือความสัมพันธ์ของเราคือเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือว่าไม่ได้คุยกันแล้ว
เออเราไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่า
มันโดนปฏิเสธแรงไหมครับ
อืม
ไม่ค่ะเป็นเป็นการปฏิเสธที่หอมมีความสุขมากๆ
อืม
อืมเขาพูดยังไงครับ
เพราะว่า เขาพูดว่ารักระยะไกลสำหรับเราอ่ะมันอาจจะไม่ work
อืม
แล้วก็เออหอมก็เหมือนเขาตัดสินใจไปแล้วว่าหอมน่ะไม่น่าจะย้ายไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือการเป็นการตัดสินใจของเขาซึ่งถ้าเขาเอ่ยมาสักนิดอะกระเป๋าเราก็พร้อมเปิดแล้วก็แพ็คนะ
อืม ว้า
<laughs> เขาก็คือเขาด้วยความเขาเห็นเอ้ยบ้านหลังใหญ่ชีวิตครอบครัวดีเหลือเกินญาติพี่น้องก็ดีลูกก็ดีที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไปผจญภัยกับเขาหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าเอ่ยสักนิดกระเป๋าเปิดทันทีเลยนะคะพร้อมเอาปกป้องยัดอย่างนี้เลยนะคะลูกจ๋าไปเถอะลูกของนี้หายากกว่าสิ่งใด
อ๋อ เออ
อันนี้จริงไหมคะสมมติว่าถ้าเขาแบบเออ
<laughs> เออ
ถ้าเขาเอ่ยจริงๆไงพี่หอม
ชวนเรามาอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนั้นมีลังเลบอกเลยเพราะว่าต้องดูคลิปเลยว่าเออแบบรักทางไกลมันใช้ชีวิตกันยังไงวะ
เออ อืม
เปิดดูคลิปแล้วก็แบบเอ้ยมันมีความเป็นไปได้ไหมตอนนั้นอยู่ในช่วงการศึกษา
ค่ะ
แต่ระหว่างนั้นเราก็ทำพลาดอะไรหลายๆอย่างแหละค่ะที่เขารู้สึกว่า ไม่ไม่ได้อุ่นใจมากพออะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับโควิดอีกที่เป็นปัจจัยว่าเขาจะต้องตัดสินใจกับอนาคตเขายังไงอะไรเงี้ยก็เกลียดโควิดนะ
เออ
<laughs> แต่โอเคเข้าใจเข้าใจค่ะ
แต่ถ้าณวันหนึ่งเขากลับมาพร้อมเปิดรับไหมคะ
ค่ะ หอมว่าวันเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน ไอสิ่งที่เราคิดว่ามันหนังสือเล่มนี้หอมอ่านจบแล้วแล้วมันแบบแม้จะไม่ happy ending แต่หอมรู้สึกมีความสุขจังเลยในการอ่านถ้ามันจะมี episode ต่อไปอ่ะมันขึ้นอยู่กับณวันนั้นน่ะ เราคิดอะไรอ่ะความคิดคนเปลี่ยนทุกวันค่ะเขาคนที่น่ารักในอดีตอาจจะไม่ได้น่ารักในปัจจุบันหรือตัวเราเองอาจจะเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอมว่าตัดสินใจที่ปัจจุบันอีกทีนึง
แล้วณวันนี้เองมีบ้างหรือยังครับพี่หอมกับการที่มีหนุ่มๆเข้ามา
ถึงวันนั้น ไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะหอมก็ได้แต่หิวคนนั้นคนนี้เปิดเปิด ไอ จี แล้วก็คิด
<laughs> เขาคิดว่าเธอไม่โสดหรือเปล่าพี่หอม
ฉันก็โสดอยู่
เอ อ
แต่ว่าเออ โอ้ my god
เออ
แต่ก็คือเปิดรับไม่
อุ๊ยเป็นลางจะได้ผัวไม่ใช่เป็นลางเป็นลาง
ว้า
ค่ะ
ไม่ได้เข็ดกับเรื่องตรงนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ถ้าเป็นนักมวยเรียกว่าแขวนนวมแล้วค่ะก็คือแบบ
อ๋อ
อืม
ว่า อยู่ในช่วงไม่ได้ตามหา
อืมมาก็มา
แล้วก็เราบอกตัวเองว่าเราพักแต่ว่าการบอกเนี่ยเป็นการบอกณวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครจะตัดคลิปตรงนี้เอาไปพูดในอนาคตเนี่ยดิฉันพูดในวันนี้
ไม่ได้
นะคะความคิดดิฉันในวันนี้ฉันฉันรู้สึกว่าหยุดดีกว่า
อืม
ความคิดในวันนี้ในความคิดในวันนี้คือคิดว่าหยุดแต่พรุ่งนี้หรือมะรืนอาจจะเปลี่ยนก็ได้เออ
ชั่วโมงหน้าก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้
ช่วงอ้อมันคืออนาคตค่ะ ค่ะ
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่องอะไรเรื่องมะตูมเหรอ
อ่ะ
เออ <laughs> เรื่องมะตูมบ้างเป็น
อ่ะกับพี่มะตูม
ยัง
ค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาจริงๆเขาเครียด
ไงบ้างช่วงนี้ให้กำลังใจ
เออ มันก็ผ่านจุดเครียดมาแล้วอะเนาะมันมันก็ก็เครียดถึงนะหอมว่ามะตูมน่าจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วล่ะ
อืม
ช่วงที่ ยังอยู่ในวังวนแล้วก็ป่วย
อืม
พอร่างกายคนเราดีขึ้นอะมันก็ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นณวันนี้ก็คือเป็นการรับบทเรียนจากผลลัพธ์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะทุกๆการกระทำมันมีผลลัพธ์อยู่แล้ว
อืม
อืม
เอ่อในฐานะเพื่อนและพี่ หอม รู้สึกว่านี่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่นับจากเนี้ย คนเราต้อง move on ถ้ามาตูมรู้สึกผิดหรือเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจริงๆใช้เวลาที่เหลือต่อจากนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือ เปลี่ยนตัวเองชีวิตอยู่อาจจะยืนยาวมากกว่านี้
อืม
ฉะนั้นชีวิตที่เหลือตรงนี้มันมีค่ามากกว่าอะไรที่คิดว่าผิดพลาด อะไรที่คิดว่ายังไม่ได้ทำหรือทำดีไม่พออยู่ทำอยู่ยังมีโอกาสตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะ
อืม
กับคนที่ยังโจมตี
ค่ะ
มะตูม พี่หอมมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ไม่มีใครที่มีคนรักร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะ คนที่เกลียดเปลี่ยนคนเกลียดให้เป็นคนที่รักใครสักคนมันยากแต่นั่นเป็นสิ่งที่ท้าทายนะถ้ามะตูมทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ตัวของมะตูมเองมีโทรมาปรึกษากับตัวพี่หอมไหมครับ
ช่วงหลังหอมยุ่งเลยไม่ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆที่เขาหนักๆอะไรเงี้ยเราก็พยายามคุยเพื่อเพื่อไม่ให้เครียด
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความเครียดของเขามันมันมันมากแค่ไหน
อืม
เอ่อในการอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมคนเดียว แบบเกือบเกือบเดือนมั้ง
อืม
อืม
หอมรู้สึกว่ามันมันมันอยู่ในภาวะเครียดจริงๆอะค่ะ
อืม
ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันใช่ไหมครับพี่หอม
ยังค่ะตอนนี้เขาก็เหมือนเก็บตัวก่อน
อืม
อืม
ยังคงปฏิบัติหน้าที่ให้กับทางราชการอยู่ค่ะ
อืม
อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบยังโจมตีไม่หยุดกับตัวของ
อืม
น้องเราเพื่อนเรา
หอมว่าเป็นสิ่งที่มะตูมจะต้องพิสูจน์มากกว่าการที่แบบมาบอกว่าทุกคนรักมะตูมเถอะหอมว่ามันง่ายไปอะทำสิทำให้คนอื่นรักทำให้คนที่เขารู้สึกไม่ชอบเราอะ
อืม อืม
ทำให้เขารัก เท่าที่เราจะทำได้ถ้าวันนี้ยังรู้สึกทำดีไม่พอลองทำจากเวลาที่เหลืออยู่ลองทำค่ะ
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเนาะ
ใช่เราเป็นกำลังใจแล้วก็ support ถ้าวันนี้น้องเราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นเป็นอีกคนนึงเป็นคนที่สังคมต้องการเปิดรับอะถ้ามะตูมเป็นเป็นอีกคนนึงที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นคนเราพัฒนาแล้วถ้ามันดีขึ้นอะหอมว่าสังคมเราต้องการคนดีอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ในฐานะพี่อย่างเราก็คือพร้อมที่จะแบบ support ให้กำลังใจ
หอมทำหน้าที่เพื่อนหน้าที่
อืม
พี่โดยไม่ได้บกพร่องค่ะ
แต่
โอ้
ค่ะ
ทุกครั้งที่เรา support อาจจะมีกระแสโจมตีเราบ้าง
อืมตีกลับมา
แคร์คนใกล้ชิดมากที่สุดเพราะว่าคนใกล้ชิดคือคนที่จะอยู่กับเราไปตลอด
อืม
วันหนึ่งถ้าหอมเป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตหอมคนเหล่านั้นไม่ไม่เคยช่วย support หอม
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราล้มอ่ะแน่นอนเราหอมก็ต้องมีคนเกลียดหอมมีศัตรูหอมมีอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนพร้อมที่จะทับถมเราหอมว่าเราต้องดูแลสภาพจิตใจตัวเองและตัวเราเองให้ move on หรืออยู่ในสังคมที่อยู่ยากอย่างเงี้ยอยู่ยังไงให้อยู่ให้ได้ค่ะ
อืม คือพอเวลามีคอมเมนต์หรือมีกระแสมา
ค่ะ
เราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
เออ ดาราก็จะใช้วิธีการโดยไม่อ่านค่ะ คือแต่ถ้าคำวิจารณ์ไหนที่เป็นประโยชน์นะคะ เช่นอาจจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเอาไปพัฒนาตัวเองได้ เอ้ย อันเนี้ยคือต้องขอบคุณ เป็นคำวิจารณ์ที่เป็นประโยชน์กับเรา ถือว่าเป็นครู แต่ถ้าคำวิจารณ์ที่มาจากคนเกลียดชังและอคติอ่ะ มันไร้ประโยชน์แล้วมันจะมีโทษให้กับเรา ฉะนั้นเราไปห้ามคนอื่นไม่ได้ว่าอย่าพิมพ์อะไรแบบนี้ลงมานะ
น้ำ
ทำตัวเองยังไงให้รู้สึกว่า มีภูมิคุ้มกันหรืออยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ เพราะว่าเราเป็นดาราไม่มีทางหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้ได้เลยอ่ะ ฉะนั้นต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ เปลี่ยนที่ตัวเราเองดีกว่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ